คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาหอยกันกันมั่งนะครับ หอยกันกันมั่งนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเนี่ยลักษณะที่หอยกันก็อยู่เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์มีด ความสวิงนะครับ เราก็ไปกรีดกันเลยนะครับเพื่อนๆ พบแล้วนะครับพบแล้ว เนี่ยครับพอเริ่มกรีดปั๊บตั้งมีดปั๊บได้ทันทีนะครับ เนี่ยลักษณะของหอยกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันมาจากดินเลยนะครับเพื่อนๆ พอตั้งปั๊บถูกทันทีเลย โอ้นี่ลุงแล้วนะครับเพื่อนๆ ลูกโตๆลูกห้ามๆนะครับเพื่อนๆดู มันอยู่ตามใต้ไม้นะครับเพื่อนๆ แต่มันจะอยู่เป็นจุกเลยอยู่จุกอยู่ทีเดียวเลยเพื่อนๆดู มันจะถ้าพอเป็นพอสักจุกหนึ่งวันนี้ก็ลูกโตๆออกมานะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันกรีดยากสักนิด มันอยู่ตามใต้ยานไม้ต้องรื้อนะครับเพื่อนๆเนี่ยคือข้อตรงนี้คือเราต้องรื้อ ถ้าไม่รื้อมันกรีดไม่ได้กับเพื่อน อยู่ตามใน พอทุกจากลูกเพื่อนๆด้วยอยู่แก่ๆกันเลย อะไรเราขึ้นแหวกแหวกเพื่อนๆดู เห็นไหมเนี่ย ที่ปลาย เห็นอะไรมาเนี่ยมันจะอยู่หาปาก เพื่อนดูเลย เก๊ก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  เนี่ย อะไร มันจะเล่นจัด นี่ก็คือลักษณะของหอยกันกับลูกโตๆดิ มันต้องเกี่ยวรื้อนะครับเนี่ยอยู่แต่ใต้รากไม้แบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูแต่อยู่ใต้รากนู่นเลย แล้วทุกรักแก๊กนู่นเพื่อนๆข้าดู เนี่ยให้แล้วมาเพื่อนๆดู ข้าไปอยู่เลยให้แล้วมา เนี่ยข้าไปอยู่เลย มันอยู่ตามรากไม้เพราะดินมันเป็นดิน ดินยวบยวบมันกับเกลืออะไร ก็ได้หลายลูกเลยครับเพื่อนๆ ตกแต่งหน่อยๆ กรีดได้นะครับ จะมีโดยทั่วไปเลยครับเอาเบื้องขวด ดีกว่าโอ้ยนะครับเบื้องขวด <laughs> มันดังเหมือนกันก็พอกัน เสียงเหมือนกันนะครับมันดังแก๊กแก๊ก ไอ้นี่ก็ ที่เพื่อนเห็นนี่ก็จน เฮือก น้ำหม้อน้ำหม้อก็คือบางคนก็เรียกเฮือกปลาหม้อนะครับบ้านเรานี่ก็เรียกน้ำหม้อ เนี่ยเพื่อน เนี่ยมันจะอยู่โดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะแลให้ไหนไอ้นี่บอกพบตึง ลูกโตโตนะครับเพื่อนๆลูกไม่ใช่เล็กลูกโตตั้งไว้ก่อน นี่วะ อยู่แก่ๆนะเพื่อนๆดู อยู่เป็นจุกเลยเนี่ยแบบนี้ได้บอกพอปักจุดจึงไงแล้วมั้ย ไอ้ลูกมือพลิบเลยเพื่อนๆเนี่ยพออยู่นักจุดจึง บางทีมันชนเป็นก้องเลยมันเคยเอามาตั้งไว้นะครับเพื่อนๆอันนี้มันไม่แน่นอน มันก็บอกเคยเอามาดับมาแบบนั้น อะไรมาอยู่แก่ๆกันไปนี่ เนี่ยแต่งานใส่บุกโคลนนะคิดเลยกับเป็นกาหน้านี่ นี่มันต้องบุกโคลนกันมั่งนะครับ มันก็ธรรมดาของป่าชายเลน เนี่ยเห็น ไม่แต่นิดนะครับลูกโตๆเลยฮะ เนี่ยเพื่อนๆดู พอทุกตัวมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ โอ้ก้อนหิน ดังเหมือนห้อยเลยนะครับเป็นก้อนหิน มันมีโดยทั่วไปนะครับแต่เราบางทีเราคิดยากสักนิดนะ เพื่อนๆ ที่เราอีบุก มันตามเนี่ยมันมีตัวอยู่ป่าน้ำหม้อมังน้ำตัวไป เพราะว่าที่โล่งๆบ่ายๆเขาว่าเมื่อเดียวกับหมายไปนะเราก็ต้องมาที่เป็นเนี่ย เนี่ยก็ มันอยู่ตามป่าชายเลนนะครับ เป็นพื้นที่น้ำเค็มนะครับพื้นที่น้ำจืดนี่ไม่มีนะครับไอ้กันนั้น บอกเพื่อนชัดๆเลยนะครับมันจะอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มอย่างเดียว ขอนี่ล่ะ โอ้อะไรล่ะโอ้หอยกันนะครับ ปนกันอยู่กับก้อนหิน ไอ้ก้อนหินเราก็ทุกนะครับนี่หอยกันเราก็ทุกเลยไป โอเคมันข้าไปอยู่ ไปจุกในนู่น อะไรล่ะโอ้ก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินก้อนหินมาโอ้ โอ้ยว่าก้อนหิน โอ้ก้อนหิน อยากสักนิดเพื่อนๆนี่ล่ะเก๊ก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  นี่วะ น่าจะเป็นโอ้ยอยู่ถูก โอ้โหยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็คล้ายๆกับเบื้องขวดนะครับ เหมือนกันเลยกับเบื้อง เนี่ยก็จัดว่าไอ้นี่เฉพาะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ หลายลูก เราก็คิดเลยครับนะตรงนี้ได้กล้อง เดี๋ยวเราก็ไปล้างให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เห็นตรงนี้ก็เนี่ยได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆว่าลักษณะก็ไว้กันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราล้างให้ดูสักลูก อุ้ย ติดรองเท้าเพื่อนๆอุ้ย ขี้โคลน โอ้ขี้โคลนติดรองเท้ากับเพื่อนๆโอ้ดื้อ โอ้ยเลยจมไม้เลยเนี่ย อย่า เดี๋ยวล้างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลักษณะของไว้กันนี้ ตัวเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยเปิดไปได้เลยไหม เนี่ยลูกก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คืออ้อยกันนะครับนี่ก็ลูกโตเหยื่อก็โตด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็คือลักษณะอ้อยกันนะครับแต่ ผมบอกเพื่อนๆได้ว่ามันอยู่ตามป่าชายเลนนะครับ แล้วตามพื้นที่น้ำเค็มนะครับพื้นที่น้ำจืดนี่ไม่มีแน่นอนนะครับแต่อ้อยกันนี่อยู่ ส่วนมากจะเป็นในคลองนะครับในคลอง ใน ป่าชายเลนอะไรแบบนี้นะครับก็ลักษณะอ้อยกันนะครับเพื่อนๆ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันไหมนะครับสวัสดีครับ